อ่ะ ดีๆก่อไฟบ่เนี่ย
แม่น
อ๋อ แม่น <laughs> สวัสดีทุกท่านนะคะ ขอประทานโทษประทานอภัยนะคะ FC เนาะพอดี ครอบครัวเราก็เรียนหลายทางนะคะบางทีก็ออกสื่อแนวบ่ออกสื่อแนวเนาะนะคะ งานก็ จะพยายามเดินให้เสร็จวันนี้เลยค่ะดีเดย์บอกว่าจะเสร็จกี่ทุ่มนะคะ
เที่ยงคืนครับ
<laughs> เมื่อกี้ครอบครัวเราเผลอหลับนะคะ อันนี้คือเรื่องจริงนะคะ FC นะคะ วิ่งทั้งพูนทั้งพี่แล้วก็มากินข้าวกินน้ำเนาะ รับแป๊บเดียวค่ะนะคะช่องใหญ่มากก็เกือบประทานเพลินนะคะ เอากับประทานโทษประทานอภัยหลายเด้อนะคะ ที่ยัง ไม่ โอ้ก็ว่าคืบหน้าได้เนาะนะคะก็คืบหน้าหลายอยู่จ้านะคะ เดี๋ยวนะคะ วันนี้เราจะเอาให้เสร็จนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้มันไม่มีเวลาแล้วเนาะนะคะ ก็ขอบคุณมากๆค่ะที่เป็นห่วงครอบครัวเรานะคะ ไม่ว่าจะ FC หรือว่า หลายท่านเนาะนะคะ ที่เป็นห่วงนะคะ เราก็ตั้งใจให้กันนะคะ
มาตั้งใจมายก คุณกล้องหัน
<laughs> แป๊บนึงนะคะ อ่ะนะ บอกกันเลยค่ะ อันนี้เอาเป็นหมดกระสอบเลยเหรอคะดีเดย์ เดี๋ยวน้ำมาให้นะคะ น้ำคือน้ำเราเปิดแล้วมันบ่ นี่คือสีมาไว้ก่อนบ่ เอาเครื่องนี้ออกไปก่อนดีไหมคะ
ไม่ได้เอาไว้นี่แหละ ไม่ได้เอาไว้นี่ไปเทนู่น
อ๋อที่นู่นก่อน อ๋อ กระบะนี้นะคะ FC นะคะ เราจะเริ่มที่ด้านนู้นก่อนนะคะ ค่ะนะคะ ช่องตรงนี้นะคะ ตรงนี้เด้อนะคะ นะคะ ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านที่กำลังติดตามช่องมุกตาพาเพลินนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะนะคะ เอาไว้ก่อนนี้เดี๋ยวเอาไปทิ้งให้ ตอนนี้ก็ บ่าย 2นะคะ เวลาบ่าย 2เนาะวันนี้ก็แดดร่มลมตกนะคะ มันแบบว่ามันอากาศดีๆค่ะวันนี้นะคะ เราน่าจะเหนื่อยมาหลายวันนะคะ FC ทำให้แบบว่า มันก็มีเหนื่อยล้าเนาะนะคะ แต่ว่า ก็มีครั้งแรกนี่นะคะที่หลับนะ <laughs> หัวนะแม่ หัวนะแม่
อยากนอนก็นอนตัว บ่แม่นเครื่องจักรเด้
ค่ะนะคะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะนะคะอ่ะผสมไปผสมไป อันนี้ก็ตักทรายที่ทรายเก่าเราใช้ทรายเก่าให้หมดนะคะ FC นะคะ เพราะว่าทรายใหม่เอาไว้ด้านนอกเนาะนะคะ ให้น้องเล่นด้านนอกนะคะ ให้มันเหลือทรายใหม่อย่างเดียวนะคะทรายเก่าเราก็จะใช้ให้หมดเลยค่ะทรายที่มันมีอยู่แล้วตรงนี้นะคะ เพราะว่าถือโอกาสปรับพื้นไปด้วยนะคะ จะได้เท่ากันนะคะ อันนี้คือกระบะตัวนี้นะคะ1กระสอบนะคะ ก็จะลงตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะ เอาล็อกนี้ให้เต็มนั่นป่ะ
อันไหน
หนึ่งกระสอบใช่ไหมตรงนี้
ใช่
อ่ะจัดไปนะคะหนึ่งกระสอบนะคะ FC นะคะเป็นกำลังใจ
เราจะไม่เทแค่ตรงที่เราจะก่อไฟ
อ่ะเพราะว่า มันเป็นอะไรคะ
ไม่เป็นอะไรไม่เทเฉยๆ
อ๋อตัวนี้จะไว้เป็นขี้ดินแบบนี้
แม่น
อ่ะโอเคนะคะ วันนี้ FC ต้องได้ชมนะคะว่า ครอบครัวเราจะไปถึงไหนเนาะนะคะ เหลือปูนสมิงนึงแม่เหลือปูน2กระสอบค่ะตอนนี้นะคะผสมไปแล้ว1กระสอบนะคะเนี่ย ยังเหลืออยู่แค่2กระสอบนะคะ สู้ๆ อันนี้คือขั้นตอนการผสมดินทรายกับปูนเข้ากันนะคะให้มันแบบ ทั่วถึงนะคะ
ดีใจเบิดแม่เมื่อกี้นี่ว่ามันพี่ๆเพิ่นสิมาอ่านผสมปูนซอยเนาะ
นะคะไม่ใช่นะคะมาให้กำลังใจเฉยๆเนาะ <laughs> ดีใจหมดค่ะนะคะ งานเราทำเองนะคะก็จะประมาณนี้นะคะเพราะว่ามันค่อยๆเป็นค่อยไปเนาะ โอ้ยก็จะเอ็ดให้มันเร็วเท่าเดียวคือกันนะคะแต่ว่าอีตนผัว เอาเก็บไว้ใส่ดุนๆ นะคะบ่ได้นะคะผัวหายากได้แบบนี้ เราต้องเก็บไว้ใช้หลายๆงานนะ <laughs> โอ้ยเนาะนะคะสู้ๆดีๆนะคะ ตอนนี้ก็แช่ก่อนนะคะ แช่ทุกอย่างนะคะให้มันแบบ เข้าที่เข้าทางกันเนาะนะคะแล้วก็จะผสมด้วยหินนิดๆหน่อยไปได้หิน เอาหน่อยๆเนาะหินเนาะ ไม่ต้องใส่หลายจะมือเนาะ
บุรากับสมทีละครึ่งนะ
อ๋อ
ผสมทีละครึ่งเลย
อ๋อนะคะ ค่ะ เราก็จะเทกันเลยนะคะพอเทตรงนี้เสร็จนะคะก็จะไปรับตัวเล็กนะคะ FC นะคะรับคนน้อยเนาะนะคะ ค่ะนะคะ
มันได้ดอก มันว่าบ่มีคู่ตวงเลย บ่แม่นสร้างเนาะ
เราไม่มีคู่แบบว่าตวงนะคะ FC นะคะเราก็ใช้แบบการระยะใช่ไหม
แม่น
วันว่ากะ <laughs> กะเอาค่ะกะเอานะคะ แล้วพูดว่า
นี่ละ
เท่านี้ว่า มันจะปาดง่ายวะ เอาจาก3-4 สเต็ปไปเลยตัว นะคะ อันนี้เป็นคำแนะนำจากคุณเตี้ยนะคะบอกว่าให้เอาทีละครึ่ง เนี่ยนะคะ
คันบ่อยากเหนื่อยครับว่า
ถ้าไม่อยากเหนื่อยก็เอาทีละครึ่งนะคะ
มันก็เหนื่อยไม่เดิมละ
<laughs> เอาอยู่ไม่เห็นเดี๋ยวไปตักมาให้
พอก่อนพอ
อยู่เลยใช่ไหมเอาไม่ได้เลยปะ หอนไปปะ
เอาเครื่องนั้นก่อน
อ่ะ
เอาไปเลยเอา
ฮะ
เอาเลย
เอาหมดเลย เอาอีกไหมคะ
พอก่อนพอก่อน
เอาก่อน เริ่มแล้วนะคะตอนนี้ ส่วนผสมที่เราผสมกันก็ได้แล้วนะคะ ก็สิเป็นลำบากบ่ลำบากไม่ลำบากค่ะไม่ลำบาก <laughs> ค่อยๆเดินเอานะคะ <laughs> เริ่มแล้วนะคะ ก็ปั่นให้มันเป็นแนวเดียวกันก่อนนะคะ แล้วเราก็จะเททีเดียวเลยนะคะ FC นะคะ อย่างน้อยก็จะกั้นไว้ตรงนี้ไม่ให้เพื่อนเหลื่อมลงมาด้านนี้เนาะนะคะ เพราะว่าด้านนี้เราไม่เทนะคะ เราจะไปให้เป็นดินโล่งตรงนี้นะคะ เผื่อจะก่อไฟหรือทำอะไรหลายๆอย่างเนาะนะคะจังว่ากันนะคือเรื่องอนาคตเนาะนะคะ เราตรงนั้นก่อนนะคะ ตรงส่วนตรงนั้นค่ะ จะเทให้มันเชื่อมโยงกันเลยค่ะ กับตัวครัวส่วนนู้นเนาะนะคะ นี่แหละค่ะนะคะ งานฟรี
มา
มาคืออะไรคะ
เทสิ
เทนะคะ โอเค
เทมุมนี้ซะ ถุงมือมีเหรอ
เอาก็ได้ ตอนนี้ก็มา <laughs> เหนื่อย เมื่อกี้เราเริ่มกดคลิปนะคะ ตัวเองก็ไปตักหินปูนช่วยดีๆเนาะ ค่ะนะคะ ก็ มาไกลแล้วค่ะนะคะ ตอนนี้ปูนยังไม่หมดกระบะนะคะ ยังเหลืออีกครึ่งหนึ่งเนาะนะคะ โอ้ย สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ มาเป็นช่วงๆเนาะนะคะ ช่วงจังหวะของกระบะปูนเนาะนะคะเฮ็ดเอาที่เอามันก็สิประมาณนี้นะคะ FC เด้อนะคะ เราพยายามทำออกมาให้มันสวยนะคะ
พยายามอยู่
พยายาม มันเป็นรถซี่แพ็คเนาะนะคะก็แบบนี้เลยนะคะ เนี่ย นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ